โดยกับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนเด้อ
เออนี่มาแม่อันนี้ตัวนี้แม่มา ตัวนี้
ตอนนี้ก็มาพบพ้อกับน้องแหล่อีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็สิมาใส่ตะนางทางหลังกับ ทางข้างที่ว่าใส่ยังบ่แล้วเมื่อวานนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดย ก็สิเข้าไปกันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องทางไอ้ทุ่งเพิ่นก็มาแล้วเนาะ โดย อ่าสบายดีเด้อ
สบายดี
สบายดี
โดย สบายดีแม่
สบายดี
สามกระเทย
ลมแห้งๆ สั่งกระเทิน
สามพอเห็นได้เลย
ได้ขึ้นเบิ่ง
ยังสองก้อเนาะตะนางก็ได้ เพราะว่าใส่ไปแล้ว ก้อหนึ่ง
แม่นบ่ไม่หลาบ่
จะเจอในตรงนี้มันนะ
แม่นบ่
หืม
เอา
ไปเลย
มันจะได้อีก
มาติดต่อกับตัวนี้นะคะ
แล้วก็ก็ตู้หันก็ไม่ก่อน ไม่ออก
นอนลงก่อนก็ได้
ที่นี่ว่าทางตั้งว่าบ่กี้นี่
ก็แล้วแต่เห็นอะไรก็ได้นะ
เจ้าและเจ้า
น่าสะดวกสบาย
มาส่งมาต่อ
บ่นี่จะดึงไปก่อนนี่ เดี๋ยวนะปกติเอานอนเอานอนลงแล้วอันนั้น ต่อ ฉันจะเรื่องอะไรฉันจะเป็นผู้เห็นลูก
เห็นอย่างนี้น้องเลย
<laughs>
จะเสียนอนลงหรือจะตั้งแล้วแต่จะได้ไม่สบาย ถามน้องทง
ง่ายเล็กขึ้นแล้วก็ดึงไปใส่เนาะ
มันก็ตัวนั้นแล้วก่อน
ดึงดึง ดึงน้ำนองทงก่อนก็ได้ดึงให้มันเก่ง
ประมาณนี้ได้ ได้เลย ได้ปะ
ได้เลยได้แล้วได้เลย
ได้เลย
ถูกลง แห้งๆแน่ คิดแล้วว่าเข่านะ
ย่างเสนกิน
หาดขอยก็ย่างเลย
กินแล้ว ว่าจีดอก
มันขำก่อนเมื่อวานจะเหม่งมาแล้ว
<laughs> มันอันนั้นแบบข้างนั้นหากาเท่นะเมื่อวานนี้ก็เลยอันใส่ข้างนี้ก่อน
โอ้
เพราะว่าท่านได้แห้ง
อย่าพาว อย่าพาว
แม่เจ้าดึงให้ทงอันตอกเป็นยัง
มันแน่นกูดึง
บ่แน่นให้อันนั้นแหละให้น้องทงดึงอะไร
ยันไปยันมาหาของ
ดึงแห้งดึงเข่งลายมันหักไปถึงเลย
คือว่ากล้วยแท้เนาะ
เอามึงได้จากกระถม
นี่หาเลย
อย่ามามันได้แล้ว
นะ มันข้อนไปที่นั่นไม่ได้ฮักนะ
ตอกลงตัวเถิงถูกลง
เดี๋ยวเดี๋ยวหาดึง ได้ละ ดึงไปก็ยังหา
ดึงเข่งลายมันหักเลย ตอนนี้ก็สิบโมงเลยเนาะพี่น้องเที่ยงแล้วพากันเฮ็ดเวียก
แดดแดดลมลมๆเนาะ แดดแดดลมลม
ไปอยู่ยังมีลมมันบ่ฮ้อน
บ่ถึงครับ
ต่อนี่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  ต่อก่อนค่ะ เอา เจ้าเรื่องแบบใด
เจ้าได้ไหม
ก็บอกว่านอนล้มค่ะคือเอื่อยนะ
เอานอนลงเลยได้ได้หมูมันตั้งมาเลย
กับต้นหนาโตต้นหนานอนลงก่อนเด้อ
โดยโดย
บ่ว่าบันเฮาไปเรือๆตัวมันสิสุดหันเลยนอนลงเลย นั่นต่อไป
ก็คือบุแบต่อตัวนั้นก่อนก็ได้
บ่นะ อันนี้ก่อนก็ได้ ข้าวไปใส่บอกมันยังบ่ได้สุด
แบแล้วก็ต่อนะ
ต่อต่อต่อนี่ว่าอะไร <laughs> ตีอะไรได้บาดนี่
มื้อนี้เงียบอยู่เฮือนเนาะเด็กน้อยไปโรงเรียนแหละ <laughs> เมื่อวานนี้ก็ถึกอยู่มีแต่เสียงเด็กน้อย
ระวังมันล่มใส่หัว
โอ้ยโอ้ย
นั่นไงพระเจ้านะ เอาเนี่ยเมื่อนั้นน่ะเจ็บแล้วเมื่อวาน เจ้าใช้มือ
นอนเป็นไงไม่
อันนี้มันคือบ่อนะมันคือบ่
เลย
ยากให้มันค่ะ ตัวนี้ที่ตัวกระจับตัว
เรื่องนั้นจะได้
นั่นแหละมันคือเข่งเอาอันนี้ยับไปอีกด้วย
ทำอย่าง
ยับอันนี้ มันบ่มันบ่เข่งนะ
เวลานอนลงไปแล้วทางจะตั้ง
นอนแล้ว
สิมา
เออเออ
มันยากเห็นบ่ เอาตั้ง
ยับของมันคือ
สูตรนักก็เห็นสูตรนี่ได้ไง
จุดแรกนี่บ่มีใครมีเหตุบ่มีใครเห็น สุดเท่าเลย บ่มีใครจับสอง
ไม่ลงมาแต่เทิงผู้โตลงมาแต่เทิงผู้เธอ
เออใส่ไข่ก่อนก็ได้ เอาจับจับเลยเนี่ย
อ้าวเพื่อจะสวดจ้ะ
เอาลงมาแต่เทิงมันเป็นอะไรเท่า
อืม
ก็เอาลงมาแต่เทิงอะไรมันจะง่าย
ตัวนี้ละห้อง
มองขึ้นไปทางกลางนะห้องกลาง
เอาเอานี่ก็จับให้อยู่เทิงนี่เอาลงมาแต่เทิง
มันจะถึงกัน
มันหนาแล้วนอนนะมันแต่งสบาย
มันเนี้ยเอาห้องกลางคน
ให้มันเถอะ หมุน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  คือเราซอน เตี้ยๆหนึ่งยังอยากเอา ยังอยากเอาตั้งขึ้นอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
ใจเย็นเย็นสีไม้ลงมาได้แม่แต่เทิงน่ะ เออหมุนหมุนลงมาโลดจ้ะน่ะ มันถือกูบอกหาเด็กไปของเลย ปดปด
เอา เอา
หมุนลง มันก็สิได้จับแถวอันน่ะ
เด้อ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 
โกโก้ตากูไปกันแล้ว
ปิ้นปิ้นอันนี้นี่จะปิ้นอันนี้
เดี๋ยวนึงนึง
เล็กนะเจ้าผู้สูงกว่าเอื้อยนะเออปีกเล็กนะปิ้นปิ้นอยู่เทิงปลายมันนะ
นึง
เดี๋ยวสิจับลง
เจ้าบ่ปิ่นแต่คุณหาสิปิ่นได้เอา
เจ้าหันแหละปิ้น
จะถูก
มาโลด เออ
อ่า
อันนี้
อ่า
ปิ้นลงมา
อันนี้ใจเย็นใจเย็นอย่าใจร้อนคือวัยรุ่นแล้วแม่เจ้านี่
เอื้อยก็ยังวัยรุ่นเนาะเอื้อยยังบ่ได้สาว
อะไรลูกกูดิ
ถ้าก็ได้ลูกหนึ่งหนึ่ง ไผไผเอ็ดสูตรนี่นะบอกมาดู
บ่ฮู้เลย
สูตร
เอาไง ได้ดูแลเอาใจฮ้อนทั้งมวลค่ะไม่ได้ใจไม่ใจเย็นค่ะ
ไม่อยาก เข้าออกที่แต่น่ะ ทำไมมันไม่มาล่ะธงขา ปิ่นสิคะ
กำลังปิ้นอยู่ดีเด้
เกิดกับน้องตีกันเลยเด้อพี่น้องเด้อ
ลงบ่
ใจเย็นๆเด้
ลงแล้วสุดแล้ว
อ
เอาลงมาจนสุดอันนั้นเลย เดี๋ยวเดี๋ยว
สีอัน
หยุดเดี๋ยวพ่อ เดี๋ยวพ่อปิ้น
ไม่ละ ไม่ละน้อยครบเป็นตะโหเท่า
เอาเงินเราขอเมียน
ดูสิ
เดี๋ยว
อันนั้นเราให้อะเนาะ
เดี๋ยว เดี๋ยวอันนี้ใส่ถือนะคะ
ได้แล้วเงินได้อ่ะ
ไว้
เงินซื้อ
หมุนลง
มันลงอยู่ทางสุดแหงทางนี้นะ นะ
สุดแล้ว
สุดแล้ว
อย่ามันตีมัน กันเนาะกันเอง
ใจมาเด้ออยู่ในงาม
มานะทกทกเขาเนี่ยไม่ลง เอายังสิดึงอันนี้มันอย่าง
น่าดื้อวันแล้วก็ ยิ้มชุ่มเพลินเลย
ดึงไป
ใกล้กูก็ไม่มีทางเข้าด้วยกัน
มันห่วงไก่
ห่วงไข่
มันบ่มีปีกบ่ไก่อะเนาะ มันจังสิเข้าบ่ได้
ตัดปีกมันแล้วนะ
แล้วปีกเจ้าก็อ้อมไล่เขาทั้งประตูพุ่นติบ่
โอ้จะกะไข จะกะไขประตูทางหน้าให้มัน เป็นห่วงก็เป็นห่วงไก่โว้ย
อันนี้เลยพักเลย รักอันนี้เลย
ไม่ยากเลยนะมันจะ
เข้า
บ่พะ
ไก่ลายแท้วะ ผมกินหน้าไก่นะ
พออยู่บ่วะ
บ่พอกันน้อยนึง
ลายยังมันทันใหญ่
ขนาด ดึงมาแล้ว
ไม้ไปก่อนก็ได้
เอาขึ้นเลยแล้วขึ้นเลยแบบมันสิพูดเดี๋ยวจะมาต่อ ดึงอะไรเนี่ยนะ
อ้าว
แป๊บนึงง่ายกล้องก็ กล้องก็ง่ายตลอดนะพี่น้อง
ถมดินขึ้นเด้อบัดนี้เด้อ
แล้วจังผม
ก็บอก
ใจเย็นสิคะ
ก็บอกไว้ก่อนอย่าลืม ก็คือหมูไม้มันชุดก่อนจัง
ว่านะเอออันนี้เจ้า
อ่าโดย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 เดี๋ยวได้ก็ได้
โอ้ยหลายทง เด็ดตีนเขา
กันตลอดเลย
ไปย่ามันก็ต้องเอาไก่ออกมา แล้วมันแล้วมันขายอยู่
ใครมาโทรมา
แล้วปลดลงมาใหม่แล้วกลัวเมา ปลดลงทงปลดลงแล้วกลัวมาใหม่
แม่ผ้า
กลัวมาเลยนะเขา
ประมาณนี้
เออกลัวมาเข่ารถปลดปลดลงแล้วกลัวมาเลยเถอะ
ดูเลยก็ได้
อืม
ไม่แน่มันคืออันบุเขา เอายามันนะ
ตัวไหน
ตัวนี้
อย่ามัน ได้อยู่ดอกเป็น
เอา เอาเอาเข้า มาพอแล้วได้แล้ว มึงเนาะ
ครบแล้ว แล้วล มาพอ
มาหอนรักนี่เลย ทุกคนจะต่อต่อตะนาง อันนี้มันคือแหย่เลยเนาะ สองบ่อนเนี่ยเด้อตัวนี้ห้องค่อยๆเด้อล่ะ มันแตกเลย
อย่างมัน อย่างมัน
อืม มาได้เลย
เอ้า
เอายาวแหละเอาตัวนี้ก็ได้นี่ เอาพี่ต่อพี่
ตีนมันมันจะเอาขี้ดินพรมตีนมัน
เจ้าเจ้าตีให้มันถึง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 ดู
ช่วยฉันแล้วมันไปในนั้นเนาะ
เอาต่อ อยากให้มันถึงถึงดีกว่า
ตอนนี้กำลังต่อ ตัวที่สองบ่ แม่นแหละ
อืมไม่ลงค่ะ จะภาพมันสิแทงมือเลยตัวนี้
พอให้ฉันได้เนาะ
ก็
เนื้อฮอดให้ฉันได้วะ
ดึงไปอันนั้นไปหอดอยู่ติแบบ ให้มันพอดีแบบเข่งสมูมันนี่
เพื่อเขาดึงได้อยู่รักตัวนี้ ยังห้องหนึ่ง เสือเขาก็ หอดเลย
สั่นเลยเนาะ
คือว่าก้าว่าเผื่อดึงหอดรัก ยังหลัก
ที่ห้องนึงละ
อันเสา
นายเดียวหนึ่งเข้าสุดท้าย
ลองดึงลองเบิ่ง อันนี้กันก็เดียวเหรอส่งเลย
ตัวเดียว
นี่ไหน ต้องเลยซื้อนี่ไหน
เอ้า
สองเหรอ
จะชื่อมามาถามเอาหมูเหมือนกัน
ก็ได้เยอะหรือสองวะ
ขัวช่องบ่
สองเนาะ สั่นค่ะ เสาตัวนี้กันนะ อันนี้มันบ่แม่นแต่มันเป็นน้ำกระเจ้าอันน่ะมาใช้ล่อมาบ่
ฮะ
เสานี่ใช้ล่อมาบ่
ใส่ใส่รถใหญ่แล้ว
เอาล่อนี่
เอามาพังนี่สิใช้เรามามาพัง
เจ้าไล่บ่ถือ
อ่ะเนาะพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ก็
แม่มา
เปลี่ยนใหม่ดึงแต่พี่ไปเนาะ ปลดออกบนนั่นแหละมาต่อใส่บนนี้บัดนี้
มันบ่พอ มันบ่พอก็เลย
แม่มาการตะลุย
ถ้าบ่พอให้บ่พอทั้งพุ่นเนาะมันจังงามมาพี่เลย
ค่ะ ปกติบ่พอบ่พอทางหลังพู้นแหล้วปกติอันนี้เอาทางกลาง <laughs> เพิ่นบ่อยากมั่งพี่น้องย่านเสาหัก ให้น้องแหล่เอาสังกะสีใส่
ซื้อมาต่อใส่ก็ได้ขายอยู่ที่หน่วยหนึ่ง
ลองไปถามเบิ่ง
เอาประมาณสองเมตรวันนี้
แทกก่อนเด้อแทกก่อนเด้อจะไปซื้อ เออ
ท้องย้ายย้ายในกระทังนั่นนะมันเบิดแล้วนะ
พอแล้วสุดแล้ว
น้ำเบิดเลย
เห็นห่างมันไว้ได้
ยังห่างอยู่ทั้ง ไม่ได้เอาบล็อกซ้อนๆกันไปได้
แล้วก็สิจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเนาะก็ต้องเฮ็ดเวียกต่อคนแล้วแล้วก็ กินข้าวเอา
ส่งว่า
เรือนตานางเนาะ
มันเก็บมันมาจะไปจื้อฉันไปจัก
ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี
ดูเขาแล้วไม่เอาดึงเออ ดึงเป็นคอสั่นอ๋อจะจีตีไปแบบได้นะ
จนคอฉันออกบ้าน
คออะไรสั้น
คอสั่นคอสั่น
คอสั่นวะ ว้าก็คือเลิกวะค่ะ
แกก็ขอบ
ดึงจนคอสั่น
เดี๋ยวมันอยากอัน
ตอนนั้น
สูงหน่อยหนึ่ง
มันมันบ่พอทางนี้กัน
ตอกเลย เอาต่อมาได้ก็ได้ครับ
ตูบเล่านี่คือสิบ่ฮ้อนเนาะบ่ตูบ
อ่ะรุด
เสียหยางว่านี่น้ำปัก
อย่ามันแม่แล้วเอา มามา พอแล้วโอ้ อือ เบิ้ง
พอแล้วบ่
อ่ะโดยเนาะพ่อแม่พี่น้องกะทั้งน้องแหล่ก็ขอสต็อปไว้ก่อนเด้อ
มา
อ่ะโดยเนาะตอนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็แล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วบัดนี้เนาะ มีแต่เรืออยู่หันน้อยหนึ่งประมาณ เมตรหนึ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยก็ใส่ลักเสริม โดยเนาะพ่อแม่พี่น้องจากคลิปนี้ก็ทั้งน้องแหล่ก็สิขอลาพี่เพียงเท่านี้ก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้องจากคลิปนี้ทั้งน้องแหล่ก็ขอขอบใจทั้งแม่แคนาดาที่ว่า ซอยเรือทั้งน้องแหลมาทุกอย่างเลยก็ขอให้แม่เพิ่นอยู่ดีไม่แห้งความเจ็บอย่าได้ความกะอย่ามีปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเดินทางไปใส่มาใส่ก็ขอให้ปลอดภัยลำลำรวยๆเด้อสาธุ โดยจากคลิปนี้ทั้งน้องแหลว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆขอบใจทางพ่อแม่พี่น้องที่รับชมคลิปของน้องแหลตั้งแต่ต้นจนจบที่บ่ความโฆษณาเด้อ โดยจากคลิปนี้ทางน้องแหลก็สิขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อ ขอกล่าวคำว่าสบายดี